กลับค่าสบายดี FC เบิร์สคูทุกคนจากกัปปพรม,พก,มพก,กับป้าสาวรอดไทยคือเก่าทุกคนสามเมือป้าก,กํำลังจะเตรียมของไปหาหนองทรายเนาะจะเอาอันนี้ทุกคนเอิญว่าค้นทองอยากกินหนองสะพภยเนาะข้นทองปากก้าก็เลยว่าจะเอาบักเดือไปฝากน้าเนะเาะว่าน้าอยากกินเนียงบักเดือนะทุกคน หลายค่ะจะเอาเมียมบางเดือไปฝากละ้ะค่ะจะเอาเขาสารไปนํานนองจะเอาเขาเหนียวนะทุกคนเขาเหนียวใหม่ไปฝากน้องชายกับน้องสะไภเดี๋ยวรอพญายไปตัดผมกลับมาก,ก่อนเนาะแล้วก็จะออกไปหลังจากที่วกากลับมาแลกก้วก็จะไปรับน้องที่หนาจากโรงเรียนทุกคนจ้ะทุกคน ปีใหม่นี่ป้ามีแผนว่าจะกลับบ้านจะกลับเลาาเนาะแต่ยังบูว๊ว่าจะกลับโอยังบูว่าลูกสาวยุดเรียนกี่วันแต่ว่าใจหนึ่งกับพยาอ,อ่นานักไปนําเนาะเพราะว่ามันเทศการลรถมันหลายเนาะรถมันติดสนาะมันแบบพยาให้ลูกไปนํามนะเดี๋ยวจะเตรียมของจัดของก่อนทุกคนจัดของเตรียมของก่อนพ่อใหญ่ยายมาจะได้แบบว่าเดินทางไปเลยเนาะดีใจจะได้ไปหาเนาะเพราะว่าบริษัทหนะักกันแบบ ก็หลายเดือนนะตั้งแต่กลับมาจากบ้านตั้งแต่แล้งงานเมย์สินะจะไปหาหนอแล้วจะไปเบิกน้องสะพ้ายนำอูซื้อความโทษคุยกัน,เ,น<อ>เพื่อนแบบว่าน้าบ่งว่านั่งแผ่แผ่ทองนักแห้งเจนแบบว่าขินเขาวบวัได้ทุกคนสงสารผอมเหลืองขินเขาวบัได้อยู่แผ่ทองนักขินบัได้แล้วกัน กินน so ุ่มกินอย่างกับบได้นะทุกคนกินกินใดเป็นนุ่มกับกินไดเป็นบางอย่างเป็นอันหนึ่งบางยาก็คือนุ่มเปียวเท่านั้นเนาะอย่างอื่นกินบะได้ป้าก็เลยบอกหิวบัหิวกินไดบะได้ก็ต้องฟื้นใจกินเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันแ๋ยว่าหลังกายเขาจะบวไหวนะทุกคนแต่เขาบมกินเลยเนาะเพราะว่ามันจะปวไหวเพราะว่าแบบว่าทองแล้วมันก็แบบว่าเลือดเลื่อยอย่างสารอาหารเนี่ยต่างกัน จะ่แบบว่านำไปใส่กับลูกแบบว่าลูกเอ้ยลูกก็จะนําไปแบบว่าไป,กกนนไปเลี้ยงลูกคือกันเนาะไปเลี้ยงร่างกายลูกอย่างนี้สินะทุกคนก็เลยบอกคนนะเออกินอะไรกับฟื้นใจกินเนด้อว,ว่ะยาแบบว่าอันนี้หลายเนาะคุยซื้อหัวแสงเฮ็ <laughs> ดจังไหนกัแบอะดรทุกคนมันจะไม่เอ้ยแสงมันอันนี้ผมป้าปรเข้าใจว่าเป็นหยัางยูบูยูมันกันโทร,รศัพท์เครื่องนี้ก็คือแบบว่าใส่มากอะละซีเดือนหาเดือนแต่ว่ากับ อืมนั่นแหละน่าจะเปน็นอย่างไรไม่แปลว่าเวลามันอยากมืดมันก็มืดเขาไปเลยเวลามันอยากสว่างมันก็สว่างจะแบบมองบหินมองเสนาป้าบริับอยังไงพวทุกคนค็คือว่าเปิดกล่องมากเลยแก นะป้าปดปับนี่ยเพราะว่ามันโบมีอย่างให้ปปับแ่ทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นเองแบบเนี้ยโบจะแก้แบบไหนเนาะเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมของก่อนทุกคนเตรียมข่าวซานไปหาไปให้หนองไส้ก่อนแล้วกะ็จะเตรียมเอาของอันนี้ไปนาจะเอาประแดกไปให้นางนำเนาะพราะนางมากินสมทุกคนประเดกบานดุ่งเนาะมาจากปางโกโสีสเกตเนาะนี่ก็คือของที่เตรียมเอาไปให้หนองไส้เนาะทุกคนมีซัมนีละวันได้ล้วงหลายอย่าง ปแดเรกก็บันเ้นเขาแหลบลินไซ่กองเม,งมนูพิอยาเดะทุกคนหลังจากเอาของไปส่งให้น้องแล้วก็มารับน้องที่หนา้ากลับบ้านเนาะมารับที่หนา้ากลับจากโรงเรียนจ้าตอนนี้ก็แวะตลาดพูนยังพูนยังก,กินก๋อยแวะตลาดซื้อเนื้อไปก๋อยบนวันแ่ไม่ได้แล้ว ถือตังไปเนาะไม่ได้ถือตังไปเขาน่าจะสแกนเราไม่รู้แหละปนาไหแกป้ามหนูซื้อของเล่นมาสับอันของเล่นอยู่ไหนของเล่นสับอันน่ะที่มัเนเนโอยของเล่นเยอะซื้อทำไมว่าไม่รู้จักซื้อหรอกทุกคนจังได้จะว่าเมาโหลดป้าเมาโหลดเวียนหัวแล้วแบบอยากอ้วกตลอดเมาโหลด เอาจริงๆอ่ะมันบวมหัวหลังกายเป็นอย่างตั้งแต่มีลูกอ่ะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยแบบว่าเรเคยเมากับเมาอือันใดทีอันใดที่มากกับโบมากไม่ใช่หนูด้วยอันใดทีโบมากินนะนะกับโบมากินอันใดที่กินได้กับกายไม่กินบ่ได้แปลกประหลาดละแม่เชียร์หนูด้วยค่ะติลุกดีดีได้แล้วลุกไม่ได้ดูที่สุดเลย ติดแม่ช่วยหนูด้วยหนูขึ้นไม่ได้เอ่อทุกคนป้าจะวาวอันนี้ให้ฟังเนาะแม่อยากกินไ <c oughs> อติมจ้าวาวให้ฟังแต่ว่าจะบอกจริงๆลืมต้องคิดก่อน <c oughs> บ่คลิปหนาพุ้นละร้านไอติมไม่ได้เปิดค่ะเขาเขาปิดไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ปิดเทอมแล้ว ขาปิดไปเลยไม่รู้เขาไปขายที่อื่นหรือว่ายัางไงไม่รู้ฮานู Hello, ลงไปดูได้ไหมทำไมอะอยากรู้อยากรู้อะไรนะก็แม่บอกแล้วว่าร้านไอติมปิดแม่มาดูกับพี่น้ำตั้งนานแล้วว่าจะพามากินนะ่ะมันปิดมันปิดตั้งแต่ปิดเธอมะมันปิดได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วอดร้านอดกินเลยเนี่ยเนี่ยอดกินแล้ว,ลวทําทำไงอะเขาไม่ได้ขาย คนเดียววูลีโลกำลังิดกันยอกกินหนู่มไปปิดเพลงหน่อยปะปิดเป็นไหมปิดนี่เป็นตู้ไหนนั่งไงอันนั้นน่ะข้างบนอ่ะนี่หรอปุ่มบนใช่กดเข้าไปกดกดกดไม่กดไม่ใช่หมุนกดไม่รู้คนไม่รู้โอาตายแล้วชีวิต แล้วไปโชว์ตูดให้พี่เอฟซีดูทราไม่นูนอย่างนี้เราทำไม่เป็นทำอะไรไปทำไม่หนู่เหยียบปามาแล้วจะกลับบ้านแล้วจะคส์บอลเลืองอย่างลืมไปเลยโอ้ตายแล้วเั่ามากกับสมองเลือดเลือดแห้งุกคนเลยทุกคนสลากลับมาถึงบ้านแล้วสรุปแล้วลืมอีหลีย์อธิบอร,บอรให้เอฟจะคส์บอลให้เอฟซีฟังนะว่าเรื่องอย่างลืมจักบ่ได้ แต่ว่าอตอนที่ไปเอาของไปให้หน้องนะมันเป็นเวลางานที่ว่าเวลาน้องทําง,งานพอดีนะป้าก็เลยเก้งใจถอาแกเขาเนาะก,กะแปลว่าบาอยากจะแปลว่าจะไปรบกวนเวลางานหน้องนะก็คือแบบทูบไปหอดปุ๊บเนาะจอรดรถก็โทรให้นางมาเอาของเลยทุกคนตามคลิปนันนะ่นแหละได้คุยกันแค่นั้นแหละทุกคนเออให้นางมาเอาของนางก็ยิ้มแป้งเลยเพราะว่าของมากเกินเักดเดือนทุกคนนา่งมาขิ้เหมีย่ยงเาเอแล้วก็เอาประแดกไปให้นะ ที่แรกที่แรกว่าที่แรกว่าจะเอาอันนั้นจะเอาบักฮุงไปไห้นะก็เลยบวไ้เอาไปมันนอยู่สวนมันผึ่งเป็นหลูกนะมันบ่มีหลูกใหญ่น่ะก็เลยบวไ้ไปก็เลยเออเอาไปสำนีกรนะรอบหนาเลยมาหาใหม่มมมได้คุยกันอยู่ซีหาคำ่ำแล้วคือรถมาพอไงกระทับวะคุยกันนองเราบอกเป็นไง ก็เลยคุยแล้วซ้ำหนีบอกมาตังไกลเป็นว่นสิเนาะกบูจะคุยอย่างเพราะว่าป้าน่ะทรกคุยกันหนองทุกวันอยู่แล้วนะแทบทุกวันนะทุกคนโทรกคุยกันแล้วก็ผู้สุ่มสายแบบว่าคุยกระพอน้ำอย่างสินะคุยกันบ่อยก็เลยแบบว่าไปเห็นกันกับพุคอยจะคุยแต่ว่าก็ได้เห็นหนาเห็นแบบเห็นก็ดีใจละเวลาจะแล้วก็กลับมาแล้วเรียบร้อยบอกว่าเจ้าเบาอย่างแล้วตอนนี้เป้าบูซื้อว่า ล้วนมากเลยล้วนสมองแบบล้วนแบบเหมือนสร้างงานบ่คอยอันนี้นะป้าบัวเอ่อมันเกี่ยวกับอย่พอาแต่ป้าฮูซ้สึกว่าเวลาป้าจะเว้าจะอย่างก็มมวนผลบกคอยดีปานใดทุกคนแปลว่าเอ่อบางที่เ้าเ้าจังไหนอะคีดไดดโบเมนบบคิดแต่ว่าแต่ว่ามันจะมันจะแปลว่าเว้าซับหนาซับหลัง่ะทุกคนเขาใจบอกป้าบูจะอธิบายเอสีเขาใจจังไดแต่ว่า ้าเป็นบ่อยมากช่วงหลังๆมานี่หรือว่าเป็นอาการของคนแกบ่บ่ทุกคนป้าก็บูมๆเนาะแต่ว่าป้าหูซัวหลังๆมานี่ป้าเป็นบ่อยมากแล้วแบบว่าเหมือนพิมพ์หนังสือเหมือนกันป้าจะสมมติอะจะเขียนคําว่าะจะพิมพ์คําว่าบันทึกเป็นบอทนที่เขาจะเขียนว่าบันทึกเป็นบอป้าก็จะเอาคําว่าทึกมาอยู่ข้างหนาแหละข้างหลังเป็นคาว่าบันทึกนะทุกคนอันนี้ก็คืออาา อธิบายให้หฟัง,ขง,ขง,ขงเขาๆนะว่าเอออาการมันเป็นแบบนี้ป้าบัวมันเป็นอย่างป้าบัวมันเป็นอย่างแม่กระถังจะเว้นการเขียนหรือการวาก็ตามป้าคิดก่อนดะที่จะบอกแต่ว่าเวลาวากออกมาเนี่ยก็วาลกับหน้ากับหลังสินะป้าบัวอาการแบบนีน้ก็คืออาการคนแกหรือบัวเนาะแต่มือนี้ไม่มีเลืองจะบอกเอฟซีฟังอิลีจะเล่าเอฟซีฟังแบบสุดท้ายแล้วจำอะไรจบเลยบูซำม,มจะข้องจะวาอ,อ,อย่างตอนนี้กะ อยู่กำนองที่หนาสองคนคือเา่าเล่นลลป๊าปาก็ป๊าก็ไปนางเล่นก็ไปเก็บรถเป็นหมูช่วงนี้เว่าเก่งมากหมูโม่ที่สุดเลยช่วงนี้เว่าเป็นหนุกแกวว่าต่อยหอยเลยแต่ว่าจะบ่เหมือนเดิมเวลาถ่ายคลิปอา,า,าจารย์บอกว่าจะบ่มมาเจาะเจะน้ำาหลายนะทุกคนจะบ่เป็นคือเก่าแต่ว่าเขาจะมีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็เขาจะแบบว่า อายมากบ่เหมือนแต่ก่อนเนาะเวลาปาถ่ายคลิปนั่งมากหมักมาอวนผัวนั่งล้างลมานั่งกับบุกวยยาบุตรบุกวยยากเข้าฟองโดยส้บแม่ตาทายรูปนี่บวอยากให้ถ่ายทุกคนเดียวนี่ยนะแล้วคือแบบว่าเนี่ยละนั่งกันใหญ่แล้วเนาะทุกคนปาจะขอลา FC ไปก่อนเดี๋ยวจ้าเด้อตะกี้นี้พึ่งว่าวจบไปตะกี้นี่เอาอีกแล้วจ้าสมองกับปากมันจะโอบประสานกันมันจะแปลว่ามันจะอ่าที่จริงอ่ะปาจะบอกว่าจะขอตัวลาแต่มันบอกเขาว่าจะขอลาให้มั้ มันไปมันไปก่อนเด้อทุกคนบัว่าจะจะเหตุแบบใหญนะตอนนี้ผู้ซื้อว่าประมวลอ,อีกย่างบัว่อยอันนี้ปั้นใดญสำหรับคลิปนี้เขาตลาไปก่อนนะจ๊ะด้ใบพอกันไหมคลีพิรณามือน,นี้ขาตลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะฝากกดไลก์กดแชร์กดซับติดใครนะจ๊ะทุกคนไปละจ้ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ